เหตุแห่งการเกิดในครรภ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้กับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย การปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ย่อมมีได้ เพราะการประชุมพร้อมของสิ่งสามอย่าง ในสัตว์โลกนี้ แม้มารดาและบิดาเป็นผู้เป็นผู้อยู่ร่วมกัน แต่มารดายังไม่ผ่านการมีระดู และกันตปะ สัตว์ที่จะเข้าไปปฏิสนธิในครรภ์นั้น ก็ยังไม่เข้าไปตั้งอยู่โดยเฉพาะด้วย การปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ก็ยังมีขึ้นไม่ได้ก่อน ในสัตว์โลกนี้ แม้มารดาและบิดาเป็นผู้อยู่ร่วมกัน และมารดาก็ผ่านการมีระดู แต่กันตปะยังไม่เข้าไปตั้งอยู่โดยเฉพาะ การปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ก็ยังมีขึ้นไม่ได้นั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย แต่เมื่อใดมารดาและบิดาเป็นผู้อยู่ร่วมกันด้วย มารดาก็ผ่านการมีระดูด้วย กันตปะก็เข้าไปตั้งอยู่โดยเฉพาะด้วย การปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ย่อมสำเร็จได้ เพราะการประชุมพร้อมกันของสิ่งสามอย่างด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย มารดาย่อมบริหารสัตว์ที่เกิดในครรภ์นั้น ด้วยความเป็นห่วงอย่างใหญ่หลวง เป็นภาระหนัก ตลอดเวลาเก้าเดือนบ้าง สิบเดือนบ้าง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อล่วงไปเก้าเดือนหรือสิบเดือน มารดาย่อมคลอดบุตรนั้นด้วยความเป็นห่วงอย่างใหญ่หลวง เป็นภาระหนัก ได้เลี้ยงซึ่งบุตรอันเกิดแล้วนั้นด้วยโลหิตของตนเอง <coughs> ภิกษุทั้งหลาย ในอริยวินัย คำว่าโลหิตนี้ หมายถึงน้ำนมของมารดา ภิกษุทั้งหลาย ทารกนั้นเจริญวัยขึ้น มีอินทรีย์อันเจริญเต็มที่แล้ว เล่นของเล่นสำหรับเด็ก เช่น เล่นไถน้อยๆ เล่นหม้อข้าวหม้อแกง เล่นของเล่นชื่อโมกชิกะ เล่นกังหันลมน้อยๆ เล่นตวงของด้วยเครื่องตวงที่ทำด้วยใบไม้ เล่นรถน้อยๆ เล่นธนูน้อยๆ ภิกษุทั้งหลาย ทารกนั้นครั้นเจริญวัยขึ้นแล้ว มีอินทรีย์อันเจริญเต็มที่แล้ว เป็นผู้เอิบอิ่มเปรียบพร้อมด้วยกามคุณห้า ให้เขาบำเรออยู่ ทาง ทางตาด้วยรูป ทางหูด้วยเสียง ทางจมูกด้วยกลิ่น ทางลิ้นด้วยรส และทางกายด้วยโผฏฐัพพะ ซึ่งล้วนแต่เป็นที่ ปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเป็นที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจและเป็นที่ตั้งแห่งความรักทารกนั้นครั้นเห็นรูปด้วยตาแล้วย่อมกำหนัดยินดีในรูปที่ยั่วยวนให้เกิดความรักย่อมกัดใจในรูปที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความรักไม่เป็นที่ตั้งไว้ซึ่งสติ อันเป็นไปในกายมีใจเป็นอกุศลไม่รู้ตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย ทารกนั้นครั้นได้ยินเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายรู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจแล้วย่อมกำหนัดยินดีในธรรมารมณ์ที่ยั่วยวนให้เกิดความรักย่อมกัดใจในธรรมารมณ์ที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความรักไม่เป็นที่ตั้งไว้ซึ่งสติอันเป็นไปในกายมีใจเป็นอกุศลไม่รู้ตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย กุมารน้อยนั้นเมื่อประกอบด้วยความยินดีและความยินร้ายอยู่เช่นนี้แล้วเสวยเฉพาะซึ่งเวทนาใดๆเป็นความสุขก็ตามทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตามเขาย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆ เมื่อเป็นอยู่เช่นนั้นความเพลินนันติย่อมบังเกิดขึ้นความเพลินใดในเวทนาทั้งหลายมีอยู่ความเพลินนั้น ความเพลินอันนั้นเป็นอุปาทานเพราะอุปาทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสจึงเกิด มีพร้อมความก่อขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้